เอาละฮะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ Garena Free Fire ที่ผมจะดีใจอะไรครับเนี่ยเล่นอยู่ทุกวัน ก็วันนี้ครับตัวละครตัวใหม่มาอีกแล้วในวูฟฟร่าสุดยอดนักสตรีมเมอร์เปิดขายแล้ววันนี้ในเกม แม่ตัวนี้นี่ต้องบอกว่าเมื่อก่อนเคย rare อยู่พักหนึ่งเลยนะ เพราะว่าต้องหาจากกล่อง ดี แท็ก เท่านั้น ก็เรียกได้ว่า rare อยู่หลายเดือนเลยแหละ แต่ว่าสุดท้ายของ rare ก็มีอยู่จริงนะ แต่ว่ามีอยู่ไม่นานไม่ได้ถาวร <laughs> วันหนึ่งก็ต้องเข้ามาอยู่ในเกมอยู่ดีนะครับ เปิดขายแล้ววันนี้วูฟฟร่านี่สุดยอดนักสตรีมเมอร์ แต่ผมต้องบอกคุณผู้ชมก่อนนะครับว่าตัวละครตัวนี้ผมมีแล้ว ผมมีแล้วครบเซตเลย เพราะฉะนั้นวันนี้คุณผู้ชมก็จะไม่ได้เห็นผมเสียเพชรในเกมนะครับ โอ้ผมรู้สึกเสียใจมากๆเลยนะครับเนี่ยไม่เคยเสียใจอะไรเท่านี้มาก่อน กะจะมากดสัก เจ็ดแปดพัน เพชร <laughs> มาดูในส่วนความสามารถตัวละครกันครับวูฟฟร่าสตรีมเมอร์และนักแข่ง e-sport ชื่อดังมาพร้อม skill ติดตัว Limelight อันนี้ผมอัพเลเวลหกเรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อมีผู้ชมอยู่หรือสังหารได้จะได้รับความเสียหายจากการถูกยิงหัวลดลง ห้าเปอร์เซ็นต์ สูงสุด สามสิบเปอร์เซ็นต์ และยิงส่วนต่างๆของร่างกายแรงขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ สูงสุด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อืม ผมรู้สึกว่าคำอธิบาย skill มันเปลี่ยนไปด้วยนะครับ เมื่อก่อนรู้สึก จี เอ็ม เขาโฆษณาว่ามันจะยิงตัวแรงขึ้นใช่ไหม แต่ว่าตอนนี้เปลี่ยนเป็นยิงแขนกับขาแรงขึ้นนะครับ ลักษณะการทำงานของ skill ก็คือง่ายๆเลย เวลาเราสังหารศัตรูได้ปุ๊บ มันก็จะมีดวงตาสีเหลืองๆขึ้นมาปั๊บ แล้วเราก็จะโดนยิงหัวเบาลงปุ๊บ แล้วก็ยิงแขนขาศัตรูแรงขึ้นอีกปุ๊บ อะไรประมาณนี้นะครับก็ damage เนี่ยมันจะเป็นแบบสุ่มนะ คือเวลาเรายิงศัตรูแรงขึ้นเนี่ย ยิงแขนขาแรงขึ้นเนี่ย damage มันจะเหวี่ยงอยู่ตั้งแต่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็โดนยิงหัวเบาลงแบบสุ่มนะครับ แล้วก็ดูแล้วมันน่าจะเหมาะกับพวกอาวุธแบบ sniper ที่มีคูณแปดมากกว่านะครับ เพราะบางทีเราเล็งแบบเฉพาะเจาะจงได้ไงว่าจะเล็งแขนเล็งขาอะไรประมาณนี้ ก็ไม่พูดเยอะละกัน วูฟฟร่า เดี๋ยวเอาไปใช้งานจริงกันเลยดีกว่า วันนี้ผมจะเอาไปลง rank หนึ่งสี่นะฮะ เออ เดี๋ยวไปดูซิว่าจะรอดหรือว่าจะร่วง ถ้าเกิดว่าพร้อมแล้วก็ พร้อมแล้วก็ พร้อมแล้วก็ กดไลค์สิครับ รออะไร เออ ยังยังยังไม่กดอีก ยังยังอย่าให้รู้นะ ใครดูแล้วไม่กด เดี๋ยวปัดหวดด้วยกระทะเลย เออ <laughs> อย่างแรกสำหรับวันนี้เลยนะคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะสอนวิธีการดูว่า skill ของตัวละครตัวนี้มันทำงานแล้วหรือยังนะครับมันสามารถดูได้สองแบบแบบแรกเลยเนี่ยให้ดูตรงสัญลักษณ์ skill ข้างบนหลอดเลือดมันจะเป็นรูปดวงตาขาวๆอยู่ใช่ไหมครับ ตอนนี้ skill ยังไม่ทำงานแต่ถ้ามันมีไฟเหลืองติดขึ้นมาเมื่อไหร่เนี่ยแปลว่า skill ทำงานแล้วนะเดี๋ยวรอดูกันวันนี้ลงกันที่วงฟ้าเลยนะฮะตั้งใจลงมาหา sniper โดยเฉพาะโอ้ยลงใกล้ๆเลยเหรอเพื่อน เจอกันหน่อย ปรับ ปรับล้มหนึ่ง อุ้ย อุ้ยอุ้ยพาเพื่อนมาด้วยเหรอปรับ คาถังนะ ปรับอ่านี่ไฟเหลืองติดขึ้นมาแล้วนะครับตอนนี้ skill ผมทำงานแล้วนะ ซ้ำทิ้งก่อน ไม่ใช่แค่สองตี มันมีสามตีปรับ ปรับ แอบก่อนเลือดลดเดี๋ยวเพื่อนเขามาชาร์จนี่ไงมาแล้ว อุ๊ย Barrett แล้วเราอะ Barrett แล้วเราอะ Barrett เหลือจะสู้ทอมสัน เอาล่ะได้ Barrett แล้วคุณผู้ชม เนี่ยตอนนี้ไฟเหลืองผมติดแล้วนะครับแปลว่าผมจะยิงแขนขาศัตรูแรงขึ้นแล้วก็โดนยิงหัวเบาลงส่วนวิธีการดูแบบที่สองเนี่ยให้ดูด้านบนครับที่เป็นรูปดวงตาสีเหลืองๆเนี่ยเวลาเรายิงศัตรูได้ปุ๊บดวงตาเนี่ยมันจะอยู่กับที่เลยมันจะไม่ลดลงนะครับมันจะไม่เหมือนดวงตาสีขาวดวงตาสีขาวมันจะเป็นคนดูจริงๆคือถ้าเขากดออกเงี้ยดวงตามันก็จะหายไปแต่ถ้าสีเหลืองเนี่ยมันอยู่แล้วอยู่เลยนะครับมีแต่เพิ่มขึ้นไม่มีลดลง ว้าว Barrett คู่มาแวว เอาล่ะคุณผู้ชมผมได้ปืนที่อยากเล่นแล้วนะครับและตอนนี้ skill ของผมก็ทำงานแล้วด้วยนะเดี๋ยวต้องมาช่วยกันสังเกตนะว่าผมจะยิงแขนกับขาศัตรูแรงขึ้นหรือเปล่ามันแรงสูงสุดได้ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ เดี๋ยวต้องร่วมด้วยช่วยกันดู เอ้ย เฮ้ย ใจหายแวบ เมื่อกี้มองทันกันไหมครับเห็นอะไรป่ะนัดแรกผมยิง เข้าที่หนึ่งร้อยยี่สิบสามแต่ว่านัดที่สองเข้าที่หนึ่งร้อยเจ็ด ซึ่งมันแปลกตรงที่ว่าปกติกระสุนนัดที่สองเนี่ยมันจะแรงกว่านะเพราะบางทีนัดแรกเรายิงเข้าแล้วเกาะศัตรูอาจจะบิ่นนัดที่สองมันก็เลยแรงขึ้นแต่ว่าอันเนี้ย นัดแรกแรงกว่าแปลว่านัดแรกเมื่อกี้อาจจะไปเข้าที่แขนศัตรูนะครับส่วนนัดที่สองเนี่ยน่าจะเข้าตัว นัดแรกมันเลยแรงกว่าแบบเห็นได้ชัดเลยอะรู้สึกว่ามันมีผลจริงนะ skill นี้แต่มันอาจจะไม่ใช่ทุกนัดนะครับเพราะบางทีเรายิงไปเราก็ไม่สามารถเลือกได้หรอกว่าจะให้มันเข้าตัวหรือว่าเข้าแขนถ้าศัตรูเขาไม่ได้อยู่นิ่งจริงๆอะ ก็เดี๋ยวต้องรอติดตามชมนะครับเกมนี้ช่วยผมสังเกตนิดนึงว่ามันแรงขึ้นจริงหรือเปล่ามันแน่นอนครับ
Five minutes later.
เอาละฮะคุณผู้ชม ตอนนี้ผมเจอศัตรูแล้วนะครับ เขาอยู่ที่บ้าน L ฝั่งตรงข้าม เงียบๆไว้อย่าเสียงดังนะฮะ เดี๋ยวผมจะรอเขายืนนิ่งๆ แล้วเดี๋ยวจะหลอยแขนให้ดูว่ามันแรงขนาดไหน แต่ผมว่าถ้าเขายืนนิ่งจริงๆ ผมยิงหัวน่าจะเห็นผลกว่านะ ยิงหัวนี่ร่วงนะ คงไม่มีใครมาเล็งแขนนะนี่ไง อุ้ยพลาด เฮ้ย ล้มหนึ่ง ล้มสอง เห็นไหมคุณผู้ชม เห็นอะไรไหมครับ นัดแรกแรงกว่า ถ้าโดนแขน เมื่อกี้เข้าร้อยกว่า ส่วนนัดที่สองนี่ไม่ถึงร้อยนะครับ แปลว่าน่าจะโดนเกาะ เฮ้ย มันเห็นผลจริงนะ skill นี้ แต่ต้องยิงให้ติดแขนนั่นแหละปัญหา ว่าแต่อีกคนนึงไปไหนครับเนี่ย ล้มสามอ่ะ อีกคนนึงน่าจะอยู่แถวนี้หรือเปล่า นายควรจะมาดึงเพื่อนนะ จังหวะแบบนี้อ่ะ แต่ถ้าเป็นผมเพื่อนล้มสามแบบนี้ผมก็วิ่งนะ อยู่ทำไมอ่ะ <laughs> ถ้าล้มสามผมก็วิ่งนะครับ ในแรงค์เนี่ย คือวิ่งไปหาแอบหาเก็บแต้มดีกว่า ตอนนี้สังเกตว่าดวงตาขึ้นมาเป็นเจ็ดดวงแล้วนะคุณผู้ชม ผมไม่แน่ใจว่ายิ่งดวงตาเยอะเนี่ย มันจะมีผลทำให้เราสุ่ม damage ได้แรงขึ้นหรือเปล่านะครับ ข้างล่างมีคน เป็นด้วยนะคนนี้ โดนปุ๊บจุกปั๊บ เมื่อกี้ยิงเข้าที่นัดละเจ็ดสิบสอง แปลว่าโดนเกราะแน่นอน เขาน่าจะรู้แล้วแหละว่าผมอยู่ตรงนี้ ต้องดูว่าเขาจะวัดกับผมหรือเปล่า หัวเตก <laughs> ผมโปรนะ นี่ไงผมโปรเหรอ เจอนักล่าโปรเข้าไปดิ ล้อเล่นล้อเล่น แล้วเมื่อกี้เห็นอะไรไหม เมื่อกี้เขายิงเข้าหัวผมด้วยนะ แต่ว่าผมกัน damage ได้สูงสุด สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าเกิดว่าไม่มี skill ตัวเนี้ย ผมอาจจะหัวแตกไปแล้วก็เป็นได้นะ เนี่ย หมวกบิ่นเลย แล้วเมื่อกี้ผมมีคนดู เจ็ด คนใช่ปะคุณผู้ชม แล้วพอผมไปยิงคนเมื่อกี้ได้อะดวงตาเพิ่มเป็น ยี่สิบเอ็ด ดวงเลยอะ แต่ว่า ยี่สิบเอ็ด ดวงเนี้ยมันเป็นความสามารถของ skill ไง คนดูจริงๆอาจจะไม่ถึงหรอก เพราะว่าเขาก็อาจจะกดออกกันไปบ้างนะครับ ตรงนี้ผมว่ามันก็เป็นข้อดีนะ มันทำให้เราแบบดูมีคนดูเยอะอะ ดูตื่นเต้นอะไรแบบเนี้ย เฮ้ย ร้อยยี่สิบแปดเมื่อกี้เข้าแขนชัวร์ๆ เอ้า แย่งผมทำไม <laughs> แย่งผมทำไมผมยิงไปนัดหนึ่งแล้วอะ เมื่อกี้คนแรกผมตั้งใจเล็งแขนให้ดูเลยนะเห็นป่ะมันเข้าร้อยกว่านะครับ ไอ้คนที่สองดันแย่งแต่คนที่สองนี่เขาคือนิ่งอะนิ่งขนาดนี้คือไม่ต้องไปเล็งแขนหรอกคุณผู้ชมเล็งหัวไปเถอะจะได้ตายตาย ตอนนี้คนดูเพิ่มเป็นสามสิบเก้าแล้วนะคุณผู้ชม อารมณ์เหมือนแบบเป็นสตรีมเมอร์เล่นเกมอยู่แล้วมีคนมาดูอะไรแบบนี้ เข้ามาดูกันเยอะๆนะฮะถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์ถ้าชอบมากๆก็ donate ได้ที่เบอร์ด้านใต้คลิปเลยนะฮะห้าบาทขึ้นจอ <laughs> เฮ้ย บนป้อม สองคนบ้อนนี่กระโดดเล่นอะไรกันอยู่ เอาละตอนนี้เราเป็นสตรีมเมอร์เราจะต้องเล่นเกมให้คนดู เราจะต้องโชว์ความไก่เอ้ยความโหด หัวแตก อุ้ย เจ็ดร้อยยี่สิบหกเลยนะ เจ็ดร้อยยี่สิบหกนี่มัน ความแรงของบาเลตหรือว่ามันบวก skill ของวูฟฟ่าเข้าไปด้วยครับเนี่ย เขาน่าจะรู้แล้วแหละว่าผมอยู่ตรงนี้ไม่น่าจะยืนแล้ว เดี๋ยวไปเจอกันข้างในวงดีกว่า เดี๋ยวเราไปดักวงเอา เพิ่งได้เก้าคิวเองนะเนี่ยคุณผู้ชม ไม่รู้คนหายไปไหนกันหมดเขาน่าจะรอเล่นวงท้ายกันแน่เลยสายเก็บแรงเฮ้ยเมื่อกี้ผมเห็นอะไรแวบๆ หัวแตก ยืนยิ้มที่ริมต้นไม้ ล้มสอง กลางทุ่งด้วยนะซ้ำทิ้งก่อนอันตรายเดี๋ยวไม่ได้คิว สองคนนี้เขามาจองที่ขอบวงเลยนะครับเนี่ยเขาเลยไม่ได้เช็คข้างหลัง น่าจะคนละตี้กับคนที่อยู่บนป้อมคู่เมื่อกี้แน่เลย เดี๋ยวผมขยับไปดูก่อน คนที่เหลือน่าจะอยู่ฝั่งโรงงานนะ นี่ ร้อยสี่แปด เฮ้ย สวยละคุณผู้ชมรู้สึกว่าผมจะโดนล้อมสองทางนะเนี่ย ก็มาเด้ มาเด้ล้มหนึ่ง มาเด้ล้มสอง ล้มสามหมดตี้ เอาละทีนี้เหลือตี้เมื่อกี้ หลังต้นไม้ อุ้ยขาโผล่ ดึงอยู่ปะน่ะ ล้มหนึ่ง แอบให้มิดนะ ขาโผล่นะอุ้ยร้อยสี่แปดยิงขาขาโผล่อุ้ย เฮ้ยมาไง อุ้ย เช็คพลาด ผมคิดว่าข้างบนหมดแล้วโหแล้วดูตอนนี้คนดูสี่ห้าฮะคุณผู้ชม อุ้ยไม่โดนเลย คนดูสี่ห้านี่ถ้าเป็นลูฟี่นี่ก็ต้องเรียกว่าเกียร์ห้าแล้วนะฮะ ถ้าเป็นหนังการ์ตูนแปลงร่างนี่ก็เรียกว่าร่างสุดยอดมาเจอกันหน่อย วูฟฟ่า คนดูสี่ห้าสับแหลกอุ้ย เดี๋ยวอย่าเพิ่งเจาะเดี๋ยวเล่นด้วย พี่ขอ เคลียร์ตัวนี้แป๊บ มา เจาะเล่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เจาะเล่าอ่ะ เจาะเออเจาะเออเราอ่ะ โอ้โหนะตั้งร้อยสี่ห้าคนดูสี่สิบห้าคนนะคุณผู้ชมแล้วดูตอนนี้คนดูสี่สิบเจ็ดนะฮะนี่หมดแมปเลยบ่ครับเนี่ย <laughs> ก็สรุปนะฮะคุณผู้ชม skill ตัวนี้น่าสนใจอยู่เหมือนกันถ้าเกิดว่ายิงเข้าแขนกับขาเนี่ยมันแรงขึ้นแบบเห็นได้ชัดเลยนะครับแล้วก็โดนยิงหัวเบาลงด้วยนะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าจะเอามาใช้เป็นตัวประจำได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
Keep my head up when I act, head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong, always moving on. Feel I don't belong, tell my thoughts to move along. Push myself to be the best, die with no regrets. Live with every breath, see my message start to spread. And I had some.